ใช้เครื่องยนต์เบนซินแบบนี้อันตราย สำหรับพี่ๆ ท่านใดที่เคยใช้แล้ว รู้แล้วก็กดเลื่อนคลิปผ่านไปได้ สำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับ มาฟังกันนะครับ ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินอเนกประสงค์นะครับ หรือว่าภาษาทางการเขาเรียกว่าเครื่องยนต์สันดาปภายใน พวกนี้จะใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการจุดระเบิดนะครับ แล้วก็เวลาใช้ไปมันจะมีความร้อนสะสมนะครับ สะสมมากอยู่ที่บริเวณท่อไอเสีย ความร้อนพวกนี้นะครับ เมื่อเราใช้งานไปนะครับ มันจะแผ่กระจายมายังชุดโมเล่ ชุดโครงแคร้งเครื่องต่างๆ นะครับ หรือแม้กระทั่งแผ่ไปยังในส่วนของชุดแท่นเครื่อง ที่เรานำเครื่องยนต์ตรงนี้มาติดตั้ง ร้อนจนไม่สามารถแตะสัมผัสได้เลยเนาะ สำหรับท่านใดที่เคยใช้เครื่องดูดข้าว ก็จะรู้แล้วนะครับว่าเหตุผลที่เจ้าตัวแท่นเครื่องดูดข้าวของเราเนี่ยต้องมีชุดแฮนด์ขาค้ำแขนยกมีไว้ทำไมนะครับ เพราะว่าเวลาใช้งานเครื่องลำเลียงดูดข้าวโดยใช้เครื่องยนต์เบนซินพวกนี้แล้ว มันเกิดความร้อนนั่นเองนะครับ เราจะไม่สามารถแตะสัมผัสที่ตัวเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ ดังนั้นก็คือเวลาเราใช้เครื่องดูดข้าว หรือว่านำเครื่องยนต์พวกนี้ไปติดตั้งนะครับ กับอุปกรณ์ต่างๆ นะครับ มันจะต้องมีชุดแฮนด์แขนจับยกนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เครื่องลำเลียงข้าวเปลือกจะเป็นชุดบอดี้เนาะ ที่มีแฮนด์ขาค้ำแขนยกต่างๆ นะครับ เอาไว้ลำเลียงย้ายเครื่องนะครับ กรณีที่เราผ่านใช้งานเจ้าตัวเครื่องยนต์ใช้เวลาเป็นนานๆ สามารถหยิบยกวางแขวนได้ง่ายนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ